สวัสดีครับ มาพบกับผมช่างบอลนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่ราชบุรีครับ เรามาลองฟังเสียงกันดูว่าจุดนี้มีเสียงยังไงครับ ตามมา
ข้าวยังครับ
เคสนี้ปั๊มทำงานทุก 53 วินะครับ กล้องเบอร์ไกล ไกล ไกลใส่หูฟัง
เจอแล้วคุณแม่
ตรงนี้ใส่นี่
ตรงนี้ ตรงท่อ
เหรอ ทำไมอ่ะเขา
ต้องเจาะดู
เขาได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงน้ำพุ่ง
พอแล้วคน
ว้าว
โอเค
ชัดเจน
อันนี้ต่อท่อขึ้นมาใหม่เลยนะครับ หัวเจาะเข้าตรงนี้